นายกเทศมนตรีเมืองหัวหินได้ต้อนรับผบ.โรงเรียนนายสิบทหารบกค่ะ นายนพพร วุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน พร้อมนายจิรวัฒน์ พามณีปลัดเทศบาล นำผู้อำนวยการกองงานเทศบาลเมืองหัวหินจากสำนักช่าง กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ กองสวัสดิการสังคม กองการศึกษา ให้การต้อนรับพลตรีโฆสิตพงษ์นินเอก ผู้บัญชาการโรงเรียนนายสิบทหารบก และพันเอกวัชรพลถาประกรณ์ อาจารย์หัวหน้าแผนกวิชา ประธานชุมชนโรงเรียนนายสิบทหารบก เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 16 กันยายน 2564 ที่ห้องประชุมพูนสุขเทศบาลเมืองหัวหิน ทางนี้ได้พูดคุยถึงการบูรณาการการทำงานร่วมกัน ทั้งในเรื่องของความร่วมมือโครงการหัวหินรีชาร์จ เป็นความร่วมมือของภาครัฐ ภาคสาธารณสุข และภาคเอกชนในธุรกิจท่องเที่ยว และการบริหารในพื้นที่เทศบาลเมืองหัวหิน เพื่อให้เกิดความร่วมมือในการบริหารจัดการ ที่จะเปิดเมืองหัวหินในวันที่ 1 ตุลาคม 2564 เป็นต้นไป อันจะนำมาซึ่งการฟื้นฟูเศรษฐกิจ และการจ้างงานทั้งในพื้นที่และภาพรวมของประเทศ รวมถึงการทำงานร่วมกัน ด้านการช่วยเหลือหากเกิดภัยพิบัติ อุทกภัย วาตภัยในพื้นที่ การช่วยเหลือด้านสาธารณสุข การบูรณาการร่วมกันในเรื่องของการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงชุมชน โดยโรงเรียนนายสิบทหารบก มีศูนย์การเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียง ที่เป็นศูนย์เพาะเลี้ยงต้นกล้า พืชสวนครัว และพืชพันธุ์ไม้ต่างๆ อีกทั้งยังเป็นแหล่งส่งเสริมการพัฒนาชุมชนและภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อันนำไปสู่แหล่งเรียนรู้คู่ชุมชน สร้างประโยชน์ให้เกิดแก่ชุมชน และผู้สนใจ นำไปสู่การพึ่งพาตนเอง อย่างยั่งยืนบนพื้นที่ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จากนั้นผู้บัญชาการโรงเรียนนายสิบทหารบก ได้กล่าวขอบคุณหลังเทศบาลเมืองหัวหิน สนับสนุนวัคซีนซิโนฟาร์มให้กับกำลังพล ก่อนเดินทางกลับนายกเทศมนตรีมอบของที่ระลึกแสดงความยินดี และกล่าวขอบคุณในการเดินทางมาเยือนเทศบาลเมืองหัวหินในวันนี้